นาพิโดค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้อยค่ะ เข้ามาใน RF3 ก็เพราะว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะ จุดประเด็นแรกคืออ้วนค่ะ อ้วนแล้วก็จะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นเข่าเสื่อมค่ะ เข่าเสื่อมแล้วก็ ขาโก่งเป็นเยอะเลยอะค่ะ เดินนี่ก็เสียบุคลิกอะแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ เราก็ไม่อยากผ่าตัด เราก็รู้ว่าผ่าแล้วเป็นยังไง ก็เลยไปหาหมอทุกที่เลยค่ะ ไปทำสารพัดที่เขาคิดว่าดีอ่ะ ก็ทำหมดแหละค่ะ ก็หลังจากนั้นเราจะเลี่ยงไม่ผ่าตัดอะค่ะ หลังจากนั้นก็ มีปัญหาเรื่อง L4 กับ L5 แยกออกจากกันอีก โอ้เราจะผ่าทั้งเข่าทั้งหลังเลยเหรอ โอ้คิดหนักเลยอะค่ะ แต่ก็มี คุณหงสมนนะคะ ไม่ได้แนะนำนะคุณหงสมนสอสุดใจก็แนะนำให้ใช้ แต่เราก็ไม่เชื่อเนาะ อะไรนะมันจะแต้มแต้มทาทาแล้วมันจะหายเหรอ ไม่เชื่อค่ะ ไม่เชื่อยังไงก็ไม่เชื่อ ตั้งหลายรอบหลายครั้งเขาก็บอกน่าลองเราก็ไม่ลอง พอหลายเดือนมากอะค่ะกว่าจะเชื่อ พอหลังจากที่ใช้ไปแล้วประมาณ 5-6 เดือนนะคะ ถึงจะเปิดใจพอเปิดใจก็คืออาจจะ ไม่เชื่อก็เอาซะหน่อย พอใช้ไปก็ปรากฏว่า เข่าที่เสื่อมอะค่ะ มันบวม เอา แล้วก็บอกว่าเราก็เข่าบวมแล้วก็แดงด้วย แล้วก็เจ็บมากกว่าเดิมอีก เราไม่เอาดีกว่า แล้วก็บอกไม่ใช้แล้วนะคะ ขอคืนสินค้า แต่เราก็ไม่ได้คือความที่เราไม่สนใจ เลยไม่ได้ศึกษาข้อมูลนะคะ ไอ้ความไม่สนใจนี่เราไม่ศึกษาข้อมูลถึงรู้ว่ามันจะดีแค่ไหนเราไม่รู้ แต่เราใช้ไปอย่างนั้นแหละ พอแล้วงั้นเราก็บอกว่าน้องหงสมนเขาก็บอกว่า ใช้ไปแล้วก็ดื่มน้ำแล้วก็ทาตรงที่หัวเข่าเยอะๆ แล้วก็เขาก็จะบอกว่าทาตรงไหนเพิ่มอะไรเงี้ย3 วัน 5 วัน 7 วันเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ค่ะ เราก็ทำตามขั้นตอนที่เขาบอก พอ3 วันมันก็เป็นแบบนี้นะ5 วันเป็นแบบนี้นะรับได้พอหลังจาก7 วันไปแล้ว มันดีจริงๆเนาะ หายปวดเลย แล้วด้วยความที่เราอายุเยอะ ตาแล้วก็เป็นฝ้าละค่ะ ตาเป็นฝ้าแล้วก็เหลืองด้วย ตาเหลืองแล้วก็เป็นฝ้าแล้วก็เดิมเราก็เป็นโลหิตจางอยู่แล้วอะค่ะเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็เราก็ไม่กล้าพ่นเนาะ เขาบอกให้ทาตา แล้วก็พ่นตาอุ้ยเราก็กลัวตาบอดเนาะเอาไงก็เอา ก็ลองพ่นดูก่อนตอนแรก พอพ่นแล้วรู้สึกตามันสว่างขึ้นนะพอตามันสว่างขึ้นมันให้ผลจริงเนาะหลังจากนั้นก็คือเข้าไปฟัง ในห้องอะค่ะ ไปฟังแต่ละท่านมาแชร์ ดีเนาะแล้วก็ทำตามที่บอกอะทาตาล่างตาบนแล้วก็ใช้ ไอ้พ่นพ่นพ่นไป หลังจากนั้นตรงที่เป็น ก้อนเนื้อนะหายหมดแล้วค่ะตอนนี้ดีขึ้นเลยสุขภาพดีมากเลยค่ะดีขึ้นทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสุขภาพจากปวดก็คือ หายไปเลยดีขึ้นที่หลังที่ปวดอะค่ะมันก็จะไม่ปวดเลยแต่หัวเข่าเนี่ยบางทีเราเดินเยอะมันก็อาจจะมีบ้างอะค่ะบางครั้งมันก็จะยังมีอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ว่ามหัศจรรย์จริงๆค่ะต้องขอบคุณมากเลยค่ะที่คุณหงสมนมาแนะนำแล้วก็คุณโบคุณแดงแล้วก็ ที่มาช่วยเป็นดูแลกำลังใจให้กำลังใจตลอดเวลาค่ะ แล้วก็ถึงบอกว่า ท่านคิดว่าบางท่านน่ะอาจจะไม่เชื่อ แต่ต้องให้เข้ามาศึกษาแล้วให้มาฟังอะค่ะมาฟังในห้องนี้ก่อนเพราะว่าแต่ละท่านก็คือถ้ามีปัญหาอะไรเราก็จะมาคุยกันคนไหนมีปัญหาเรื่องอะไรเราก็จะมาแชร์กันอันนี้คือมันความจริงทั้งนั้นเลยเราก็ไม่ได้ว่าเราไม่เป็นถ้าเราไม่เป็นเราก็จะแชร์ไม่ได้เราก็จะบอกไม่ได้ค่ะอย่างแฟนก็เหมือนกันเขาก็ไม่เชื่อว่า มันจะใช่ได้เหรอเห็นก็เรามองแบบเหลือบตามองอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เชื่ออะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่เราหายเขาก็ขนาดเราหายนะคะเขายังไม่เชื่อเพราะฉะนั้นเราไปแนะนำใครที่เขาไม่เชื่อก็ต้องใจเย็นๆค่ะพอหลังจากนั้นก็คือเขาบอก นิ้วเขาล็อกเขาจะไปผ่าตัด เราก็รู้แล้วว่าจะทำยังไงที่ไม่ต้องผ่าตัดเราก็เอาอย่างเงี้ยเอาว่าที่ใช้ทามือเขาอะนวดมือเขาอะก็ใช้ตัวนั้นและอีกมือหนึ่งเราก็ใช้ RF3 ของเรานี่แหละทาไปทามาเขาหายเขาดีขึ้นเอ๊ะหายไปได้ยังไง แล้วเขาก็เปิดใจเชื่อ แล้วเขาเองก็ไม่บอกนะคะว่าเป็น ต่อมลูกหมากโต เราบอกลองเข้าไปฟังสิเพราะเขาไม่ค่อยชอบเขาฟังอยู่แล้วเราเปิดก็ได้ยินไง ก็ฟังคุณแต่ละท่านมาบอก ต่อมลูกหมากโตมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เขาก็แนะนำให้เขาใช้อย่างที่แนะนำกันแหละค่ะว่าใช้ยังไงพอเขาใช้ไปเสร็จ การที่เขาปวดปัสสาวะกลางคืนบ่อยๆก็ไม่มีแล้ว แล้วก็ปวดหน่วงเขาก็ดีขึ้นปกติเขาไปไหนนี่คือจะต้อง ตรงไหนห้องน้ำนะถึงหรือยังห้องน้ำตรงไหนรู้หมด แต่ตอนนี้ดีขึ้นเลยแล้วกลางคืนนี่ก็อาจจะปัสสาวะแค่ครั้งสองครั้งไม่เหมือนเมื่อก่อนคือหลังจากที่เราปัสสาวะบ่อยๆแล้วมันก็นอนไม่หลับด้วยอายุเยอะๆพอนอนไม่หลับตื่นแล้วมันก็นอนไม่หลับ ถ้า60แล้วก็จะเป็นเหมือนกันทุกท่านเลยค่ะแต่ว่าก็เขาก็โอเคนะดีมากเลยจนเขายอมรับแล้วก็เปิดใจค่ะว่าสินค้านี่มันดีจริงๆนะคะไม่ใช่สินค้าดีอย่างเดียวแล้วก็ เกี่ยวกับธุรกิจมันก็โอเคดีมากเลยอะค่ะก็ สำหรับทุกท่านที่เข้ามาในนี้18ท่านนะคะ ก็ทุกท่านก็มีโรคมีอะไรทั้งนั้นแล้วก็มาแชร์กันมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะช่วงบ่ายๆเราก็จะได้มีความรู้ ว่าจะมาแชร์แบ่งปันกันนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณน้อยเห็นไหมคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ได้ผลลัพธ์จากการใช้คิวแม็กของเราค่ะซึ่งบอกได้เลยว่าขาดซะไม่ได้นะคะ เพราะว่าทุกคนที่ได้ใช้แล้วจะรับรู้ได้ทันทีว่าเขาตอบโจทย์ให้เราเห็นผลชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องโรคอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเขาไม่ได้เข้าไปรักษาโรคนะคะ แต่เข้าไปช่วยให้เซลล์มันมีกำลังแข็งแรงขึ้น และเมื่อเขาแข็งแรงขึ้น มีกำลังขึ้น ร่างกายทุกๆส่วนในร่างกายก็จะมีเซลล์ต่างๆหมดทุกจุดทุกจุดเลยนะคะ เมื่อเขาแข็งแรงปุ๊บ เขาก็จะไปทำหน้าที่เดิมๆที่เขาได้รับมาว่าเขาต้องดูแลในส่วนแขน ในส่วนขา ในส่วนสมอง หรือว่าตรงที่ใดที่หนึ่งในร่างกายนะคะทำให้เขาเนี่ย ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์นะคะ ดังนั้นเมื่อเขาทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ดีแล้ว ร่างกายเราก็จะแข็งแรงขึ้นโดยอัตโนมัติเลยนะคะค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนหนึ่งที่เป็นผู้ที่ใช้และตอบโจทย์นะคะ